แต้วครับ Happy Birthday นะครับโอ้ขอให้แต้วมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ฝีมือแต้วก็พัฒนายิ่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งๆ แบบนี้ไปนานๆ แล้วก็ขอให้แต้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจ้ะ
พี่แต้ว I love you Happy birthday นะ ขอให้พี่แต้วมีความสุขมาก ๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อย ๆ ตอนนี้เก่งมากๆ มากๆ มากๆ อยู่แล้วก็ขอให้เก่งขึ้นไปอีก จะคอยติดตามผลงานพี่แต้วตลอดนะคะ น้องเป็นแฟนคลับ Love you.
แต้วครับ Happy Birthday นะครับโอ้ขอให้แต้วมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ฝีมือก็พัฒนายิ่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งๆ แบบนี้ไปนานๆ แล้วก็ขอให้แต้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
สักวา 6 กุมภาระกานี้
เข้าปีไก่ KFC แฮปปี้ไหม
เฮ้ย ไม่เกี่ยว นี่วันเกิดน้องแต้วไง
เจ็ทเซ็ตเตอร์ขออวยชัยให้โชคดี
ให้ปีนี้น้องแต้วมีความสุข
ให้เบิกบานงานชุก เมคมันนี่
สุขภาพกายใจแข็งแรงดี
HBD แต้วนาคี แฮปปี้เอย
เย้
สุขสันต์วันเกิดค่ะน้องแต้วค่ะ1 ปี เราเคยพอไปแล้วเนาะปีที่แล้ว ปีหนึ่งมันผ่านไปเร็วมากนะคะ
นี่ยังถามอยู่เลยว่าเฮ้ยผ่านไปแล้วปีหนึ่งเหรอเนี่ยได้มีโอกาสอวยพรเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็
ค่ะ
ขอให้ละครที่เล่นทุกเรื่องดังๆ ปังๆ ได้รางวัลครับ
ค่ะ ติดตามอยู่นะคะเจ้าแม่นาคีค่ะขอให้น้องแต้วนะคะมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไปเชียร์อยู่นะเชียร์อยู่นะ
วันเดย์ครับ
ฮัลโหลน้อง
สวัสดีครับน้องแต้วสุขสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
ขอให้มีความสุขมากๆคิดถึงมากเลย ไม่ได้เจอกันตั้งนาน พี่ก้อยมีอะไรจะบอกกับน้องแต้วไหม
คิดถึงอ่ะก็ ดูแลสุขภาพนะจ๊ะงานเยอะก็คิดถึงทั้งแต้วทั้งต้นเลยนะก็ว่างๆมาเจอกันนะว่างๆมากินข้าวกัน
ครับ ก็ <laughs> นึกไม่ออก วันหลังมากินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยว
เออไปขี่ม้ากัน
คิดว่าคงได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับติดตามมาเจอนะครับมีความสุขมากๆนะจ๊ะ
สุขสันต์วันเกิดจ้า
จุ๊บ
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะคำแก้ว จะบอกว่าเกลเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของละครเรื่องนาคีเลยนะ ยังไงก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานเนาะก็ยังไม่เคยอวยพรวันเกิดแต้วเลย อันนี้ก็ขอให้แต้วนะคะ มีความสุขมากๆเฮงๆปังๆ ยิ่งๆขึ้นไปเลยจ้า
สุขสันต์วันเกิดแต้วแล้วนะคะ ขอให้แต้วแล้วมีความสุขมากๆ ขอให้สวยฮอต top form แบบนี้ตลอดไปเลย love you ที่สุดเลย มีแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะเพื่อน บ๊ายบาย
Happy Birthday นะคะพี่แต้ว ขอให้พี่แต้วมีความสุขมากๆ ถึงแม้ว่าจะอายุเยอะกว่าพี่แค่เกือบปีหนึ่งก็ตาม แต่ก็ขอเรียกพี่ละกันเนาะ เราจะได้ดูเด็กลง <laughs> ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ละครดังๆแบบนี้ตลอดไปทุกเรื่องเลย แล้วก็ขอให้มีงานเยอะๆแล้วกันเนาะ
Happy Birthday นะคะพี่แต้วขอให้พี่แต้วมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดอะไรนะคะ ก็ขอให้ได้ดั่งใจหวังเลยนะคะ แล้วก็จะคอยติดตามผลงานพี่แต้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
สวัสดีครับแต้วแววสวัสดีครับเจ้าน้องนะครับก็วันเกิดปีนี้ก็ขอสุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้แต้วมีความสุขมากๆนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาดีใจมากครับที่ได้มาร่วมเล่นละครด้วยกันได้มาร่วมงานกันนะครับแต้วเป็นคนที่ตั้งใจมากๆทำอะไรก็ตั้งใจไปซะหมดทำไมทุกอย่างเนี่ยมันออกมาดีไปหมดเลยยังไงก็ขอให้พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆและหวังว่าเราจะได้มาร่วมงานกันอีกได้เล่นละคร กันอีกนะครับก็แต่ที่สำคัญที่สุดนะอยากจะขอให้แต้วมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขกับทุกๆงานที่ทำ แล้วก็ขอให้ดังขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันไว้เจอกันครับ
คำแก้ว ขอฮื้อ มี ขอฮื้อมีความสุขนักๆเน้อขอฮื้องามจะอี้ไปเมินๆเน้อขอฮื้อเล่นละครเก่งๆจะอี้ไปแหมเมินๆเน้อ เจอกันเน้อ
สวัสดีค่ะพี่แต้ว Happy Birthday นะคะพี่แต้วขอให้มีความสุขมากๆค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ เป็นคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปเป็นคนแบบนี้ตลอดไปนะคะหนูรักพี่แต้วนะคะ
ก็ Happy Birthday น้องแต้วนะคะ ขอให้มีความสุข คิดอะไรก็ขอให้สมหวังที่สำคัญที่สุดก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้มีผลงานแม่จะติดตามดูแต้วทุกเรื่องเลย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ขอให้ ทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างเป็นกำลังใจให้นะคะ Happy Birthday ค่ะ
คิดถึงแม่นิดด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
ใช่คิดถึงแม่นิดด้วยโอเค
Happy birthday ค่ะพี่แต้วก็ขอให้พี่แต้วมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ มีงานนะคะ เยอะๆนะคะ งานน้อยๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าเงินเยอะๆนะคะ <laughs> ก็ขอให้พี่แต้วประสบ
Happy Birthday ค่ะน้องแต้ว Happy Birthday คำแก้วที่รักของคนทั้งประเทศเลยนะคะ ก็ขอให้ปีนี้นะคะ เป็นปีแห่งความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จอีกเช่นเคยนะคะ พี่แอฟวันนี้ก็จะคอยติดตามผลงานน้องแต้วตลอดไปนะคะ ไว้มีโอกาสคงได้เจอกันบ้างนะคะ คิดถึงค่ะ บ๊ายบาย
แมนเมือง เจ้าปี้ขอให้เจ้าปี้มีความสุขมากๆนะเจ้า มีความสุข แล้วก็อยากได้อะไรก็ได้สิ่งนั้นนะคะพี่แต้วแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ สวยยิ่งขึ้นไปอีก น่ารักยิ่งขึ้นไปอีกนะคะพี่แต้วเราเจอกันบ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่แต้ว Happy Birthday นะครับผม ไม่รู้อายุเท่าไหร่แล้ว <laughs> แต่รู้ว่าสวยมาก เกิด ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ขอให้ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะครับผมแล้วหวังว่าจะมีโอกาสร่วมงานกับพี่อีกนะครับ
สุขสันต์วันเกิดครับผมพี่แต้ว พี่ก็ขอให้พี่แต้วมีความสุขเยอะๆนะครับ ในวันเกิดปีนี้ ปีนี้ก็จะสร้างสีสันให้พี่แต้วทั้งปีครับผมเพราะว่าเราเจอกัน7 วัน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็ มีทุกอย่างแล้วครับผมสวยด้วยรวยด้วยแล้วก็เก่งด้วยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมากๆนะครับผมจะได้สู้กับงานต่อๆไปครับ คิดถึงเสมอพี่แต้วสุขสันต์วันเกิดครับ
Happy Birthday นะคะพี่แต้วพี่สาวคนสวย ก็ขอให้พี่แต้วมีแต่ความสุขนะคะ คิดอะไรก็สมหวังสมปรารถนาทุกอย่างเลยทำงานเยอะอย่างนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้ละครดังๆปังๆทำอะไรก็ดังก็ปังทุกอย่างเลยนะคะ Happy Birthday ค่ะ
พี่แต้วคะ Happy Birthday นะคะเดียก็ขอให้พี่แต้วมีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะ แล้วก็ขอให้ได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ เจอกันล่าสุดก็งานร้องเพลงเลย ก็คิดถึงเสมอนะคะพี่แต้ว คิดฮอดเด้อ ต้องให้เจ้าแม่นาคี
ทำไม่ได้เหรอแค่นี้
ขอให้พี่แต้วมีความสุขในวันเกิดนะครับ ขอให้ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ปกป้องคุ้มครองให้ พี่แต้วและครอบครัวจงประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน มีความสุขความเจริญภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทาโสเถภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทาโสเถภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาโสเถภวันตุเต เจริญในธรรมนะจ๊ะ
สา
จ๊ะเอ๋ Happy birthday จ้ะน้องแต้ว จำได้ไหมเอ่ย นี่คืออะไร เรื่องอะไร เพียงใจที่ผูกพัน อาปิงขออวยพรให้น้องแต้วก่อนนะ ขออวยพรให้น้องแต้วมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ มีแต่คนรักนะ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา แข็งแรง แข็งแรง ไม่ได้เจอ Happy birthday จ้ะแต้ว จำได้ไหมเอ่ย เรื่องอะไร นะ สวยงามเห็นหรือเปล่า เพียงใจที่ผูกพัน อาปิ่นขออวยพรให้น้องแต้วนะจ๊ะ มีแต่ความสุขเป็นที่รักของทุกคน แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา แข็งแรงแข็งแรง เดี๋ยวเราเจอกันหนึ่งด้าวฟ้าเดียว 8 ปีแล้วนะ Happy birthday จ้ะ
Happy birthday นะเพื่อนแต้ว ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆ Happy Happy จากเบาๆกับกู นอนหลับไปแล้ว รักเพื่อนนะจากครอบครัวเรา เจ๊เปาสลบสลาย รัก
ฮัลโหลแต้ว เจ้าแม่นาคีที่สวยๆนะ ก็ Happy Birthday แต้วนะครับ ก็ขอให้แต้วมีความสุขมากๆ แล้วก็หวังว่าเราคงจะต้องมีโอกาสได้เล่นละครด้วยกันสักเรื่องหนึ่งที่เฝ้ารอมากเลย มีความสุขมากๆครับแต้ว
Happy Birthday นะแต้วขอให้แต้วมีความสุขมากๆนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆเรื่องนะครับผม Happy Birthday นะแต้วมีความสุขมาก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday ค่ะแต้ว ขอให้แต้วมีความสุขกับการทำงาน ได้พบเจอแต่คนดีๆ และสิ่งที่ดีๆ นะคะ ครูก็รักแต้วเหมือนอย่างที่ทุกๆคนรักค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะแต้ว มีความสุขมากๆนะจ๊ะ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาเลยนะคะ แล้วก็ขอให้แต้วประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
สุขสันต์วันเกิดเด้อครับแต้ว ขอให้แต้วมีความสุขหลายๆ ร่างกายก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงเล่นละครก็ขอให้เก่งขึ้นหลายกว่าเก่า แล้วก็ขอให้เป็นที่ฮักของสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ผมทศพลนะครับ Happy New Year เอ้ย Happy Birthday ครับ บ๊ายบาย
วันนี้มาที่เทยทะเลนะคะ เจ้าของร้าน โชว์ปูสดๆ ทุกอย่างสดหมดเลย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย มีกุ้งด้วย น้ำจิ้มก็อร่อยมากเลยที่เทยทะเลนะคะ อร่อยไหม
อันนี้น้ำจิ้มสูตรโบราณรสเปรี้ยวหวานอร่อยมากอันนี้
อันนี้
สำหรับคนไม่ทานเผ็ดนะคะ
สำหรับคนไม่ทานเผ็ดเยี่ยม วันนี้น้องแต้วจะทานอะไรบ้างลูก
ทานทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
ปูดองเดี๋ยวเขาจะมีปูดองเป็นเมนูใหม่ด้วยนะคะอย่าลืมไปลอง
เยี่ยม
นี่เป็นปูเป็นนะทั้งนั้นเราแบบเป็นปูเนื้อแน่นๆเกรดเอเลย สด
สดสด แล้วนี่เลือกอะไรคะ เลือกให้เหรอคะ
เลือกเอาปูไปนึ่งให้
ว้าว มีปูม้าและปูอะไรอีกคะพี่โต
ปูม้าอย่างเดียวเลย ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้พี่ถ่ายให้
อันที่สอง
เป็นหุ้นส่วน
มีเพื่อนๆชาวเทยทะเลฝาก Happy Birthday น้องน้องแต้วนะ
อันนี้ไม่ได้ให้นะคะขาย
บอกให้แล้วนะจ๊ะ Happy Birthday จากเพื่อนๆชาวเทยทะเล
ทำไมลิ้นรัว
เมื่อกี้ไหนไม่ทันพูดเยอะ
เอาเป็นว่า ความสุขขอให้มีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรง ใช่สุขภาพแข็งแรงได้ทำงานเยอะๆ แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนทำอะไรประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรจะขี้จะเยี่ยวจะตดจะทุกอย่างให้หมดเลยขอให้เสร็จสำเร็จทุกอย่าง
เอางั้นเลยนะ
ไม่อ้าวเธอมันเป็น
ไม่เสร็จไม่ได้ไง
มันเป็นเรื่องเล็กๆแต่เป็นเรื่องใหญ่ ขนาดเรื่องเล็กยังเป็นเลยเรื่องใหญ่อะเงินร้อยล้านพันล้านอยู่ไม่ไกล นี่
ครับขอให้มีความสุขมากๆนะโอเค
เราไม่มีอะไรจะให้เราก็ให้เค้ก ได้ได้ได้ น่ารักมาก
โอจ้า